สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Parc Paragon นะครับ ที่ Siam paragon และใน อี พี นี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาชมงาน Disney Plus Hotstar Open House ครับ ที่นี่เลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Kampanat Ton นะครับ ผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิป Content ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานนี้กันครับ สำหรับงานนี้นะครับผมก็จัดในวันที่ สิบสามถึงสิบหก กรกฎาคมครับ สามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับโดยการลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อจองวันและรอบเวลาในการเข้าชมมาก่อนนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ลงทะเบียนไม่ทันนะครับ เพราะว่าตอนที่เปิดลงทะเบียนเนี่ยสักพักหนึ่งก็คือเต็มทุกรอบวันและเวลาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่หน้างานครับผมเขาก็มีการจัด เต็นท์นะครับ รับลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ walk in ที่สนใจจะเข้าชมในงานนี้นะครับสำหรับที่ลงทะเบียนไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรมา walk in รับคิวสำหรับ เข้าชมตรงนี้กันได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับผม สำหรับผมได้ลงทะเบียนจองรอบวันและเวลาล่วงหน้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอรอบเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศด้านในมาฝากทุกคนกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในงานแล้วนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่จองลงทะเบียนกันมานะครับ แล้วเขาก็จะให้เป็นสมุดแบบนี้ให้กับทุกๆคนเลยครับ ที่เข้ามาชมในงานนี้เป็นสมุดสติกเกอร์นะครับ สมุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นให้ติดสติกเกอร์เนี่ยตาม โซนต่างๆของในงานนี้นะครับ นี่เขาก็จะมีธีม เป็น Adventure District แบบนี้ครับ มี Love Chamber ครับ มี Tunnel of Mystery แล้วก็มี Fantasy World แบบนี้ครับ อันนี้เขาให้สติกเกอร์มาแล้วเลยนะครับ เดี๋ยวก็เอามาติดๆตามช่องนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นสมุดแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนที่มาเข้างานเลยครับผม ด้านในนี้ครับ ห้องก็จะแบ่งเป็น สี่โซน สี่ธีมหลักแบบนี้นะครับ ด้านนี้เป็น Fantasy World ครับผม แล้วก็ถัดมาจะเป็น Adventure District ครับ ด้านในตรงกลางนี้จะเป็น Lounge นะครับ จะเป็นจุดสุดท้ายที่ให้เราเข้าไปด้านในนี้นะครับ ด้านนี้เป็น Love Chamber ครับ แล้วก็เป็น Tunnel of Mystery ครับผม เราจะไปเข้าชมที่ห้องไหนก่อนก็ได้นะครับผม ผมเอาห้องไหนดีล่ะ ตอนนี้ที่คนน้อยๆ เดี๋ยวผม ไปไหนดี เอา เอา เอาไหนดี เดี๋ยวเราเข้าไป Tunnel of Mystery กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นแนวแบบสยองขวัญแบบนี้นะครับ เข้าได้เลยไหมครับ
เข้าได้เลยครับเลี้ยวซ้ายไปเลยครับ
โอเค
อาจจะมี jump scare เล็กน้อยนะคะ
อ๋อ เขาบอกจะมี jump scare เล็กน้อยด้วย ก็คือในห้องนี้จะแต่งเป็นธีมแบบของหนังหรือพวก Content เกี่ยวกับ แนวสยองขวัญระทึกขวัญอะไรแบบนี้นะครับ นี่อย่างเรื่องนี้ Barbarian ผมดูสนุกมากเลย แนะนำให้ทุกคนลองไปดูกันนะครับ แบบ จะคาดไม่ถึงนะสนุกมากๆ นี่ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ซีรีส์เกาหลีที่เขาก็ว่าสยองอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้นี่ก็มีเป็นแบบ ภาพฉายขึ้นมาบนจอตกใจนิดนึง jump scare แบบนี้ แล้วก็เป็นพวก โปสเตอร์หนังต่างๆที่มีอยู่ใน Disney Plus นะครับ ซีรีส์ Content ต่างๆ เป็นแนวสยองขวัญระทึกขวัญแบบนี้ นี่อย่าง American Horror Story นะครับ นี่ผมก็ดูอยู่มีหลายซีซั่นเลยนะครับ ใน Disney Plus มีครบทุกซีซั่นเลย ตรงนี้เป็นแบบ โต๊ะลิ้นชัก ก็คือตกแต่งให้ดูมีความ mystery มีความแบบ เอ่อ horror horror นิดนึง นี่ครับ ก็เป็นแบบรถเข็นอารมณ์เหมือน โรงพยาบาล รักษาคนบ้าอะไรอย่างงี้ครับโรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลโรคจิต เออแล้วเขาก็ ตกแต่งห้องกันเป็นแบบนี้ ก็เลี้ยวขวาไปทางนี้ต่อนะครับ อ๋อ อันนี้ก็จะมีเป็นแนว เหมือนห้องสมุด หรือ เป็นแบบ feel เหมือนห้องใต้ดินอะไรแบบนี้ไหมครับ นี่ นี่นะครับ ให้อารมณ์หลอนๆ แล้วเขาก็จะมีจอฉายภาพเปิด Content ที่เป็นแนวระทึกขวัญให้เข้ากับธีมนี้นะครับสำหรับโซนห้องนี้ นี่การตกแต่งทำดีเลยนะครับ ให้อินกับบรรยากาศ ในโซนนี้ได้แบบ โอ้โห เหมือนเราเข้าไปอยู่ใน หนังหรือในซีรีส์ ใน Disney Plus ที่เป็นแนวสยองขวัญเลย นี่แล้วก็ เดินต่อมาออกมาทางนี้ครับผมอ่าตรงนี้ก็เป็นโปสเตอร์ของ American Horror Story ซีซั่นล่าสุดนะครับ เอ็น วาย ซี ก็เป็นพวก เศษซากไม้ประตูอะไร เก่าๆพังๆมีกลิ่นแบบกลิ่นไม้จริงๆเลยครับ ก็คือ เหมือนเข้าไปอยู่ในซีรีส์สยองขวัญเลย นี่ตรงนี้ก็เป็นพวก โอ้เชิงเทียนอะไรแบบนี้ ก็จะมีโปสเตอร์ที่ช่วยแนะนำให้เราได้รู้ว่าใน Disney Plus Hotstar นะครับ มี ซีรีส์หรือหนัง Content แนวสยองขวัญเรื่องอะไรกันบ้าง บางเรื่องที่ผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปติดตามดูกันครับ นี่ ตรงนี้ครับ นี่เราก็จะวนมาที่ทางเข้าที่เดิมแล้วครับ ตรงนี้ก็คือโซนของ Tunnel of Mystery ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Love Chamber กันต่อเลยแล้วกันครับ ด้านข้างตรงนี้ โอ้โห เรียกว่าสีหวานแหววมากๆ นี่เข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นแบบ เป็นที่นั่งเป็นเบาะนอนอะไรแบบนี้ หัวใจเยอะมากๆเลย หวานมากๆ ก็มีโปสเตอร์ Content พวกภาพยนตร์หรือซีรีส์การ์ตูนต่างๆนะครับ ที่เป็นแนวเกี่ยวกับความรักอะไรแบบนี้ครับผม เดี๋ยวผมไปทางด้านซ้ายนี้นะครับ นี่ก็จะ
อันนี้เป็นห้อง Family Love ค่ะ
ห้องอะไรนะครับ
ห้อง Family Love ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้อง Family Love ครับ
ใช่ จะเป็นความรักที่เกี่ยวกับครอบครัว
อ๋อ เป็นธีมความรักเกี่ยวกับครอบครัวตรงนี้มีให้เราเล่นได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ สามารถนั่งดูได้ค่ะ อาหารแต่ละเซตก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อตรงนี้
ลองเดาดูได้นะคะว่าเรื่องนี้มาจากอะไร เรื่องอะไร
อ่า เรามาลองเล่นดูกันนะครับ ก็จะมีอาหารต่างๆขึ้นมาบนจอแบบนี้ เป็นสปาเกตตี้อาหารอิตาเลียน
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะมาจากเรื่องลูกานั่นเอง
อ๋อนี่ก็จะเป็นการโปรโมทว่ามาจากเรื่องลูก้านะครับ
ใช่
การ์ตูนนี้สนุกมากเลยนะครับ ไปตามดูกันได้ นี่ก็เป็น แบบนี้เลย นี่เป็นจอภาพ ภาพนี้ก็จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ ตามธีม ของ Content ที่เขาจะ แนะนำให้เราได้รู้จักกันนะครับ
หรือว่าจะลองถ่าย ก็ได้นะ ลองนั่งดูได้
เราเดินต่อมาทางนี้ครับผม อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนึง อ๋อ หวานมากๆเลย สดใสมาก แนวแบบ feel วาย ทู เค อะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
อันนี้จะเป็นห้อง friendship นะคะ
อืม
จะเกี่ยวกับความรักของเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะบน
อ๋อเป็นห้อง Friendship ครับผม
ใช่ แล้วก็ตรงผนังก็จะเป็นหนัง แล้วก็ละครซีรีส์หรือการ์ตูนที่เกี่ยวกับเพื่อนๆหมดเลย แล้วก็ในล็อกเกอร์จะมี Post-it นะคะ สามารถเขียนได้แปะได้ตามหัวข้อ แล้วก็มี prop นะคะ ใส่ถ่ายรูปได้นะ
อ๋อ นี่ในล็อกเกอร์นี้ มีแบบ Post-it แบบนี้นะครับ มีพ็อปให้เราใส่ถ่ายรูปได้ Post-it ก็เขียน เขียนแล้วมาแปะตรงนี้ได้นะครับ นี่ เป็นล็อกเกอร์ก็ feel แนวแบบ ซีรีส์ฝรั่งวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีจุดให้นั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ เราเดินต่อไปทางห้องถัดไปนะครับ ต่อมาฝั่งนี้ นี่คือห้อง Self Love นะครับ นี่ห้องที่ให้เราได้รักตัวเอง นี่นะครับแสดงความรักต่อตัวเอง ก็จะมีพวก wording ประโยคต่างๆ จากหนังการ์ตูนหรือ Content ที่มีในใน Disney Plus นะครับ ตกแต่งด้วยตามนี้ แล้วก็มี กระจกติด ตรงมุมต่างๆ ก็มาเซลฟี่ถ่ายรูปกันได้ครับ สีสันสดใสมากเลย นี่นะครับก็เป็นจากเรื่องโซครับ ก็จะมีประโยคคำพูดจากในการ์ตูนเรื่องนี้ นำมาตกแต่งห้องกันด้วย ตรงนี้เป็น Magic Love Machine ตรงนี้เห็นเขาว่าให้เราเอามือสอดเข้าไป ได้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ จะมีอะไรไหมเอ่ย ด้านนี้ก็เป็นพวก โปสเตอร์หนังการ์ตูนซีรีส์ต่างๆ ที่แนว มีเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นธีมอยู่ในเรื่องนั้นๆด้วย นี่เราก็วนมาครบรอบของโซนห้องนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวออกไปดูโซนถัดไปกันครับ ไปที่ Fantasy World นี่นะครับ โอ้ นี่ Fantasy World ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นห้องที่ฉายภาพแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ นี่ อีกด้านก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ นี่ ในห้องนี้ธีมภาพที่ฉายก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ตอนนี้ออกจะเป็นแนวแบบเป็นป่าเป็นแฟนตาซีอะไรแบบนี้ครับผม นี่เราก็เข้าไปด้านในได้ แล้วก็ ไป ถ่ายรูป เซลฟี่กันได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีขึ้นภาพ Content นะครับ ใน Disney Plus Hotstar ที่มีความเป็นแนวแบบแฟนตาซีอย่างนี้อยู่ด้วยนะครับ ให้เข้ากับธีมของห้องนี้ครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้ภาพที่ฉายก็เปลี่ยนธีมไปแล้วนะครับ อันนี้ออกเป็นแนว อวกาศอวกาศหน่อยครับผม นี่ตรงนี้เขาบอกว่าให้เรามายืนตรงจุดสามเหลี่ยมนี้ อ่า นี่ก็มายืนตรงจุดสามเหลี่ยมนี้นะครับ ก็จะเห็นเงาของเรานะครับ สะท้อนอยู่ที่จอขึ้นมาแบบนี้ แล้วค่อยขยับ เงาแบบแนวแฟนตาซีนี้ก็จะ ขยับตามเราไปด้วยตามที่เราเคลื่อนไหวแบบนี้ครับ นี่ก็ เปลี่ยนธีมอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นโลกใต้น้ำ เรามาดูกัน ธีมหนึ่งจะอยู่ประมาณสามนาทีนะครับ อ่า นี่ครับ โลกใต้น้ำครับผม อ๋อ สวยมากเลยครับ อ๋อ แล้วเงาของเราจะเป็นแบบเป็นฟองอากาศ แบบนี้ครับ แล้วก็ขยับขยับไปได้ ภาพเงากราฟิกอะไรแบบนี้ก็จะ เคลื่อนไหวตามที่เราขยับด้วยแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีภาพทั้งหมดสามธีมนะครับ ก็คือเป็นโลกใต้น้ำแบบนี้ แล้วก็มีธีมอวกาศเมื่อกี้ แล้วก็ธีมแรกที่เราได้เห็นกันเป็นเป็นป่านะครับ ป่าแฟนตาซีแบบนี้ครับผม ในห้องนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไป ธีมสุดท้ายข้างๆ Fantasy World ครับ Adventure District ตรงนี้นี่ โอ้โห โอ้ตรงนี้คนเยอะมากเลยครับ เข้ามาแล้วมีความรู้สึกเหมือนเป็นยิมนะครับนี่ ให้เรามา work out มา exercise กัน ก็จะตกแต่งเป็นธีมแนวแบบ Adventure อะไรอย่างนี้นะครับผจญภัย ต่างๆ อย่างนี้ โอ้โห เป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่หรือคนที่มีพลังพิเศษแบบนี้ มีทาง Hero Crossing แล้วก็มี prop ต่างๆนะครับ อย่างค้อนธอร์ดัมเบล อันใหญ่ๆแบบนี้ นี่อันนี้ดัมเบลนี้อิงจากเรื่องเฮอร์คิวลิสเลยนะครับ เป็นแบบเสาโรมันเลย นี่นะครับ ทำจากโฟม อันนี้เรายกได้นะ ผมเห็นมีคนเขายกถ่ายรูปกันได้ ก็ ไม่หนักมาก แต่ก็ไม่ได้ว่าเบาขนาดนั้นนะครับ ก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรอยู่ประมาณนึง อ่า เดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปทีหลังนะครับ มีเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นโปสเตอร์แนะนำ Content ต่างๆ ใน Disney Plus Hotstar แนว Adventure อะไรแบบนี้ครับ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นของที่ระลึกนะ เหมือนเราต้องร่วมกิจกรรม แล้วก็จะได้รับของที่ระลึกตามนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับ อ๋อ เล่นตอบคำถามแบบนี้นะครับ นี่ลุ้นรับของที่ระลึก ก็มีภาพโปสเตอร์ Content ใน Disney Plus Hotstar ต่างๆ แนว Adventure ผจญภัยแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็มีจุดให้เล่นเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นดู ใส่ชื่อเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมใส่ชื่อผม
ตั้ง user ได้เลย
ครับ
กดได้เลยครับ เป็นเกมทำลายอุกกาบาตนะครับผม ใช้นิ้วฟันหรือลากผ่านอุกกาบาตนะ ห้ามโดนดาวเคราะห์สี่ดวงนี้นะครับ ถ้าโดนจะโดนลบคะแนนนะ
อ๋อ อ๋อเราต้องอุกกาบาตอันนี้
มี ใช่ครับ ใช้นิ้วฟันอุกกาบาตนี้
ครับผม
ครับ มีเวลาหกสิบวิครับ
โอเค
เริ่มได้เลย
เริ่มเลย อุกกาบาตนะครับ สาม สอง หนึ่ง อันนี้ดาวห้ามโดน นี่ เราก็เอานิ้วฟันแบบนี้ ห้ามโดนดาวนะ เอาแต่อุกกาบาต ดาวเยอะไปหมดเลย นี่ก็ขึ้น ranking นะครับ คะแนนของผมได้ หกหมื่นห้าพันสองร้อย คะแนน ตรงนี้ก็เป็นจักรยานให้เราปั่น ทดสอบกำลังกันนะครับ ภายใน ยี่สิบห้า วินาทีนี้เราก็ต้องปั่นจักรยานแล้วก็ให้ไฟขึ้นไปจนถึงตรงชั้นบนสุดตรงนี้เลย ตรงนั้นนะครับก็คือเล่นเกมตอบคำถามให้ถูก ห้า ข้อนะครับ อย่างน้อย ห้า ข้อจากทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ แล้วเราก็จะได้สิทธิ์สุ่มกาชาปองนะครับ แล้วก็มาแลกรับของรางวัลตรงนี้ ผมได้เป็น Wireless Charger ครับวันนี้ แล้วด้านนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น Disney Plus Hotstar Open House Lounge ครับก็จะแนะนำเกี่ยวกับรูปแบบใหม่นะครับของการใช้ Disney Plus Hotstar อย่างเช่นสร้างโปรไฟล์ได้ เจ็ด โปรไฟล์ครับผม แล้วก็เช่นสตรีมได้ สี่ เครื่องพร้อมกันอะไรแบบนี้ครับ ก็เป็นตัวอย่างให้รู้ว่าเราสามารถรับชม Content ได้บนแท็บเล็ต มือถือ โน้ตบุ๊ก ทีวี แบบนี้ครับ
มุ่งหน้าไปยังห้องถัดไปได้เลยในขณะนี้ท่านเหลือเวลาอีก
ห้องนี้เป็นแบบนี้ครับผม
สิบ นาทีในการเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมของเรา
ก็มีมุมถ่ายรูปตรงนี้กันได้ครับ
ยังมีความสนุกสนานรอท่านอยู่ในห้อง Open House นั้น
ตรงนี้ มีไอศครีมแจกด้วยนะครับแบบนี้
มีการสร้าง Watch List
มี สี่รสสี่แบบตามนี้เลย
และสมัครสมาชิกภายในงานเพื่อรับของพรีเมียมสุดพิเศษ กรุณามุ่งหน้าไปยังห้องถัด
แล้วก็มาสร้าง watch list กันตรงนี้ได้ครับ
ไปได้เลยค่ะ ในขณะนี้ท่านเหลือเวลาอีกสิบนาที
ตรงนี้ก็เป็นโซนสุดท้ายห้องสุดท้ายแล้วครับผมตรงนี้ก็มาสร้าง
ในการเพลิดเพลิน
watch list กันนะครับ สแกนแล้วก็สร้างเลือก watch list แล้วก็แชร์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเอง ติดแฮชแท็กสามแบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้รับของที่ระลึกตรงนี้ต่างๆ มาเลือกกันได้มีสมุด มีโปสการ์ดแบบนี้นี่ผมก็เลือกโปสการ์ดโลกิแบบนี้ มีพวงกุญแจ มีสายห้อยคอตรงนี้ก็เป็นทางออกแล้วนะครับ เราก็รับชมงาน Disney Plus Hotstar Open House กันครบทุกโซนแล้วครับผม แล้วก็มาโผล่ที่ทางออกด้านข้างตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในงาน Disney Plus Hotstar Open House ในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมได้เปิดเพจใน Facebook นะครับของผมชื่อว่า Disney Bro ที เอส นะครับ Bro ก็คือมาจาก Brother นะครับ แล้วก็ ที เอส ก็คือไทยประเทศไทยนะครับ ผมจะลงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการ์ตูนภาพยนตร์ ซีรีส์ อาของเล่นของสะสมกิจกรรมงานอีเวนต์ต่างๆ และอื่นๆที่เกี่ยวกับดิสนีย์นะครับ ก็ขอฝากทุกคนไลค์และ follow page ของผมกันด้วยนะครับ Disney Bro ที เอช ครับ แล้วก็ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิป Content ใหม่ๆ เพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับ ขอฝากติดตามในทุกช่องทางกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ